เอ่อคลิปนี้จะมาสอนดูว่าVansแท้ไม่แท้ดูยังไงครับ อันนี้ก็ของแท้นะครับ ของแท้ก็จะราคาประมาณเนี้ย พันห้า พันแปด สองพันขึ้นฮะของแต่ของผมพันแปดนะครับ ก็วิธีที่สองครับ จะมีเลข เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอะ เลขรหัสยางของพื้นรองเท้าอะครับ มันจะอยู่ตรงนี้ เนี่ย เอ่อวิธีที่สามครับตรงส้น ตรงส้นครับ จะแข็งมาก ของปลอมไม่แน่ใจนะ มันแข็งหรือเปล่า แล้วตรงไหน ก็ตรงนี้ไม่แน่ใจมันคืออะไร วิธีที่สี่ครับ ตรงแวน ตรงในรองเท้ามันเลยฮะคำว่าแวนเนี่ยฮะ จะมีตัว R มีตัว R ห้อยตรงนี้ด้วยครับ เนี่ยฮะ ก็เป็นสี่วิธีในการดูว่ารองเท้าVansแท้ไม่แท้ ก็เดี๋ยวผมจะมาสอนมัดเชือกรองเท้านะครับ วิธีมัดเชือกก็มีประมาณนี้ มุมกล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ ต้องขออภัยด้วยฮะ ก็สอดไปอย่างนี้ก่อนครับผม จะได้แบบนี้มา วัดให้มันเท่ากันนะ ครับ ก็เนี่ยฮะ สลับซ้ายขวาอย่างนี้ครับผม ก็เอาแหย่ไป แบบนี้ เนี่ย โอเค ก็ทำไปเรื่อยครับ พอเสร็จมันก็จะได้แบบเนี้ย เนี่ย ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ช่องด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกด ซับสไครบ์ ตรงนี้ด้วยนะครับ เอ่อ คลิปอื่นๆดูได้ตรงนี้เลยครับ ที่เดิมครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ